ค่ะสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 แรงกับการเคลื่อนที่ของวัตถุ เรื่องที่เรียนในวันนี้คือเรื่องแรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัส แรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัสนะคะ ที่มีผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุ การออกแรงกระทำต่อวัตถุ เช่น การใช้มือดึงประตู การลากกระเป๋า การผลักรถเข็น เป็นการออกแรงที่วัตถุต้องสัมผัสกัน เพื่อให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่ได้ แต่ในชีวิตประจำวัน วัตถุบางชนิดสามารถเคลื่อนที่ได้โดยไม่ต้องสัมผัส เพื่อส่งแรงกระทำ เช่น ปล่อยลูกบอลให้ตกลงที่สูงลงสูง ที่ต่ำนะคะ ตามแนว จากที่สูงก็คือ การที่เรา ปล่อยลูกบอลให้ตกจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ ตามแนวดิ่งนะคะ ไม่ต้องใช้แรงสัมผัส เราปล่อย ลูกบอลก็ตกลงมาเอง ไม่ต้องไปสัมผัสเลยนะคะ หรือว่าการดึงดูดของแม่เหล็กนะคะ เราไม่ต้องใช้มือเราไปสัมผัส ไม่ได้ใช้ตัวเราสัมผัสนะคะ แม่เหล็กก็ดึงดูด เห็นไหมคะ มีการดึงดูด ของแม่เหล็กได้ โดยไม่ต้องไปสัมผัส ค่ะ เรามาดูการดึงหรือการผลัก นี่คือการดึงนะคะ หรือว่าการผลัก เป็นการออกแรงที่เกิดจากวัตถุหนึ่งกระทำต่อวัตถุหนึ่ง โดยวัตถุทั้งสองอาจจะสัมผัสกันหรือไม่ต้องสัมผัสก็ได้ เช่น การออกแรงโดยใช้มือดึง หรือผลักโต๊ะให้เคลื่อนที่นะคะ เป็นการออกแรงที่ วัตถุต้องสัมผัสกัน แรงจึง เป็นแรงสัมผัสนะคะ ส่วน การที่แม่เหล็กดึงดูดหรือผลัก ระหว่างแม่เหล็กเป็นแรงที่เกิดขึ้นโดยแม่เหล็กไม่จำเป็นต้องสัมผัสกัน และไม่จำเป็นต้องสัมผัสกับวัตถุที่เป็นสารแม่เหล็ก เช่น แท่งแม่เหล็กสามารถส่งแรงดึงดูดลวด เสียบกระดาษได้โดยไม่ต้อง สัมผัสกับลวดเสียบกระดาษ แรงแม่เหล็กจึงเป็นแรงไม่สัมผัสนะคะ ค่ะเรามาดูกิจกรรมที่ 5.2 นะคะนักเรียนเปิดหนังสือเลยนะคะ เรื่องที่เรียนในวันนี้แรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัส ก่อนที่เราจะเข้าสู่ บทเรียนนะคะคำถามก่อนทำกิจกรรม คำถามก็คือ แรงสัมผัสคืออะไรและแรงไม่สัมผัสคืออะไรนักเรียนก็เขียนลงไปเลยนะคะ แรงสัมผัส คืออะไร และแรง ไม่สัมผัส คือ อะไร ข้อที่2นักเรียนคิดว่าแรงชนิดใดเป็นแรงสัมผัสยกตัวอย่างนะคะ2ชนิดเช่น ที่เราเรียนมาแล้วนะคะคือมีแรงดึง กับแรงผลักใช่ไหมคะ ต่อมาข้อที่3นักเรียนคิดว่าแรงชนิดใดเป็นแรงไม่สัมผัส แรงไม่สัมผัสนะคะ คือเราไม่ได้ไปสัมผัสแรงนั้นเลยนะคะก็คือแรงแม่เหล็ก แม่เหล็กก็จะ ดึง ดูดหรือว่าผลักออกเองนะคะโดยเราไม่ได้ไปสัมผัสหรือว่าแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ แรงโน้มถ่วง ของโลก ค่ะต่อไปกิจกรรม เขาถามว่ากิจกรรมทั้ง1 2 3 4 5ทั้ง5กิจกรรมนี้ใช้แรงอะไรระหว่างแรงสัมผัสกับแรงไม่สัมผัสนะคะ นักเรียนดูนะคะเล่นชักเกย่อใช่ไหมคะเล่นชักเกย่อเป็นการดึงใช่ไหมคะดึงเชือกเข้าใส่ตัวเอง ดึงเชือกเห็นไหมคะว่ามือเราสัมผัสใช่ไหมคะ แสดงว่าเป็นแรงสัมผัส ต่อมาแม่เหล็กผลักกันเองนะ แม่เหล็กผลักกันออก ผลักกันออกเพราะว่าขั้วเหมือนกันเห็นไหมคะ N N เหมือนกันก็ผลักกัน ก็แสดงว่าเป็นแรงไม่สัมผัสไม่มีการสัมผัสเลยนะคะเกิดจากแรงแม่เหล็กเองรถเข็น เราใช้มือในการผลักรถเข็น แสดงว่ามือของเราสัมผัสกับรถเข็นใช่ไหมคะเป็นแรงสัมผัส เปิดหน้าต่าง เปิดหน้าต่างเราใช้มือเราผลักหน้าต่างออกใช่ไหมคะ เป็นแรงสัมผัส ผลไม้ร่วงจากต้นเห็นไหมคะ ร่วงเองเราไม่ได้ไปสัมผัส ผลไม้ร่วงจากต้นคือเป็นแรงโน้มถ่วง แรงโน้มถ่วง ซึ่งแรงโน้มถ่วงนะคะ เป็นแรงไม่สัมผัสค่ะ ค่ะ ต่อไปนักเรียนดูกิจกรรม คำถามหลังกิจกรรม กิจกรรมข้อใดเป็นแรงสัมผัส ทราบได้อย่างไร แรงสัมผัสนะคะ หน้าที่ 95 เมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่เป็นแรงสัมผัสคือมีภาพที่เท่าไหร่คะ ภาพที่ 1 ภาพที่ 3 ภาพที่ 4 เป็นการออกแรงที่วัตถุต้องสัมผัสกัน ใช่ไหมคะ เป็นการ ออกแรง ที่วัตถุ ต้องสัมผัสกัน ต้องสัมผัสกัน จึงเป็นแรง สัมผัส ข้อที่ 2 กิจกรรมข้อใดเป็นแรงไม่สัมผัส กิจกรรมในภาพที่เท่าไหร่คะ ภาพที่เป็นแรงแม่เหล็กใช่ไหมคะ ภาพที่ 2 กับ มะม่วงหล่นใช่ไหมคะ ลูกมะม่วงหล่น แรงโน้มถ่วง ซึ่งเป็นแรงที่เกิดขึ้น เป็นแรง ที่เกิดขึ้น โดยที่วัตถุไม่จำเป็นต้องสัมผัสกัน ไม่จำเป็น ต้อง สัมผัสกัน จึงเป็นแรงไม่สัมผัส จึงเป็นแรงไม่สัมผัส สรุปผลการทำกิจกรรม สรุปได้ว่าแรงสัมผัสเป็นการออกแรงที่วัตถุต้องสัมผัสกัน เราก็เขียนเลยแรงสัมผัส แรงสัมผัส เป็นการออกแรง เป็นการออกแรง ที่วัตถุต้องสัมผัสกัน ต้องสัมผัสกัน ส่วนแรงไม่สัมผัส ส่วนแรงไม่สัมผัส เป็นแรงที่เกิดขึ้น โดยที่วัตถุไม่จำเป็นต้องสัมผัสกัน ค่ะ สรุปได้ว่าการดึงหรือการผลักเป็นการออกแรงที่เกิดจากวัตถุหนึ่งกระทำกับอีกวัตถุหนึ่ง โดยวัตถุทั้งสองอาจจะสัมผัสหรือไม่ต้องสัมผัสกันนะคะ เช่น การออกแรงโดยใช้มือดึงหรือการผลักโต๊ะให้เคลื่อนที่เป็นการออกแรงที่วัตถุต้องสัมผัสกัน แรงนั้นจึงเป็นแรงสัมผัส ส่วนการที่แม่เหล็กดึงดูดหรือว่าผลักระหว่างแม่เหล็กเป็นแรงที่เกิดขึ้นโดยแม่เหล็กไม่จำเป็นต้องสัมผัสกัน แรงแม่เหล็กนี้จึงเป็นแรงไม่สัมผัสนะคะ ค่ะ สำหรับกิจกรรมในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ นักเรียนอย่าลืมส่งงานนะคะ สวัสดีค่ะ